รู้ว่ามันเป็นเรื่องประหลาดไม่น่าเชื่อ ในเวลาเที่ยงคืนตรง ประตูมิติจะเปิดออก
คือกูอยากรู้ว่าอีกสิบเจ็ดปีข้างหน้ากูทำอะไรอยู่วะ
พี่จะก่อคดีฆาตกรรมพลตำรวจตรีอัครพลเจริญวรรณศิลป์
การที่ถูกตราหน้าเป็นลูกโจรตั้งแต่เด็ก สถานะแม่งก็เกือบฆาตกรแล้วนะเว้ย กูจะไม่กลับไปเป็นแบบนั้นอีก วางปืนลง
ฉันสังหรณ์ใจว่าไอ้มกรมันกำลังปิดบังอะไรอยู่
มึงแน่ใจนะว่ามันจะไม่หักหลังมึงไอ้เบส
คนอย่างมกรมันจะทำอะไรได้
ถ้าพี่หยุดการฆ่านี้ได้ ชีวิตของพี่ในอนาคต ก็จะไม่ต้องกลายมาเป็นฆาตกร ผมไม่รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงในอดีตที่เกิดขึ้น มันจะส่งผลอะไรกับช่วงเวลาในปัจจุบันบ้าง
Stream แล้วที่ โมโนแม็กซ์ เท่านั้น